สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับสู่บ้านแมวเป็นหมาแมวนะคะ ทุกท่านนะ เราก็มาถ่ายดูนี่นะหน้า อาคารสนามกีฬาของบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็มีสัตว์ไดโนเสาร์นะ สัตว์ดึกดำบรรพ์ประมาณนั้นนะคะ ให้ดูนะทุกท่านดูนะ นี่นะคะ เราอยู่ที่ไหนเราจะให้ดูนะแล้วเราจะถ่ายสวน นี่นะคะ ดูนะคะทุกท่านนะ แล้วก็ให้ดูนะคะสัตว์ ไดโนเสาร์นะคะ ทุกท่านไดโนเสาร์ เราจะมีช้างด้วยนะ นี่คืออะไรเนาะ ตัวตนตัวเต่าหรือเปล่านะ
ไดโนเสาร์หรือเปล่า
นี่ช้างนะคะทุกท่านช้างมีขนด้วยนะ มันร้อนเนาะ นี่นะพี่สันสนีนะคะ นี่พี่สันสนีนะนี่ เราถ่ายรูปพี่สันสนีนะเนี่ย กำลังถ่ายกำลัง action กันนะคะนี่พี่สันสนีนะคะเนี่ยให้ดูนะคะ พี่สันสนีเป็นยังไงบ้างร้อนไหม
ร้อนจ้า
โอเคค่ะนี่ค่ะพี่สันสนีนะคะ แล้วก็ถ่ายให้ดูนะเราอยู่ที่ไหน โอ้โหร้อนจริงๆนะ เราอยู่ที่นี่ที่บุรีรัมย์นะคะ สนามบุรีรัมย์นะคะทุกท่าน
สันทนีเดิน
พี่สันสนีเดินนอนข้างหน้าก็ได้นะนี่นะอยู่ที่นี่เนาะ มันร้อนนะพี่สันสนีเข้าไปข้างในเถอะ ถ่ายคลิปเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เอาเป็นพี่สันสนีเป็น นี่นะคะ แล้วก็อีกสองคู่อีกคนหนึ่งนะคะที่เรามาด้วยกันนะคะ มันร้อนนะคะ มันร้อน แล้วก็ห่วงหน้าเขานะ พี่สันสนีร้อนไหมร้อนไหมทุกท่านร้อนไหม ร้อนเด้อนะคะ ร้อนเด้อนี่ นี่ค่ะเรามีอะไรดูก็เอามาดูเรามาเที่ยวอะไรกันเนี่ยนะประมาณนี้นะคะ นี่บุรีรัมย์บ้านเรานะคะ สนามช้างนะคะ สนามช้างอารีนานะคะ นี่เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่นี่นะคะ ทุกท่าน ร้อนมากเลย
แต่งตัวสวยไหมเนี่ย
นี่นะคะเดินนะคะ เป็นนางแบบของหยบนะคะเนี่ยเดินเลยค่ะอือหือนะคะ ติ๊ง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  เราก็เล่นกันประมาณนี้นะคะ โอ้
ตลก
เอาพี่สันทนีถ่ายหยบด้วยยืนเฉยๆนะ
ถ่ายตั้งยังไง
อย่างงี้ยืนเฉยๆก็พอนะ
อ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ต้องกดนะไม่ต้องกดนะ
ไม่ต้องกด
นี่นะคะ จะสวนสัตว์ไดโนเสาร์นะคะนี่นะพี่สันทนีไม่ต้องโฆษณานะคะทุกท่านนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เป็นหมาแมวด้วยนะคะ ร้อนนะคะร้อนทุกท่านร้อนร้อนร้อน
แฟชั่นโชว์
โอเคชันโชว์นะ เราจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะขอจบคลิปไลฟ์ที่สนาม ช้างอารีนานะคะเนี่ยนะบ้านเราเองนะคะ